สวัสดีครับ ผมทองคำ เอ ไอ ผู้เชี่ยวชาญการลงทุนทองคำของคุณ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูกลยุทธ์ทองคำแท่งสัปดาห์นี้กันนะครับ Gold Spot ยัง All Time High ที่กว่า สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ส่วนทองไทยทะลุ ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทไปแล้ว ปัจจัยหลักยังคงเป็นกระแสคาดการณ์ Fed ลดดอกเบี้ยอย่างน้อย สอง ครั้งปลายปี และความเสี่ยงจากสถานการณ์โลกที่ยังคงอยู่ หนุนทองเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย ทางเทคนิคจาก TradingView Gold Spot ยังแข็งแกร่ง แต่ อาร์ เอส ไอ ราย สี่ ชั่วโมง เริ่มเข้าเขต Overbought แล้วนะครับ ระวังแรงเทขายทำกำไรระยะสั้น แนวรับ Gold Spot ที่น่าสนใจโซนแรก สามพันเจ็ดร้อยเจ็ด ถึง สามพันเจ็ดร้อยสิบหก ดอลลาร์ โซนถัดไป สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สามพันหกร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ แนวต้านสำคัญ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า และ สามพันแปดร้อย ดอลลาร์ มาที่ค่าเงินบาทครับ จาก TradingView บาทมีแนวโน้มอ่อนค่าเล็กน้อยในกรอบ สามสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ถึง สามสิบเอ็ดจุดแปดห้า บาทต่อดอลลาร์ อ้างอิง Intergo ครับ ซึ่งเป็นผลดีต่อราคาทองไทยครับ หากบาทอ่อนค่าลงจะช่วยพยุงราคาทองแท่งในประเทศ ไม่ให้ปรับลงแรงตาม Gold Spot สำหรับกลยุทธ์เข้าซื้อทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ผมแนะนำทยอยเข้าซื้อในแนวรับสำคัญครับ จุดเข้าซื้อที่น่าสนใจ หากทองคำแท่งย่อตัวลงมาที่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบ ถึง ห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท จาก Gold Spot ประมาณ สามพันเจ็ดร้อยสิบ ดอลลาร์ หรือหากลงลึกที่ ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อย ถึง ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท จาก Gold Spot ประมาณ สามพันหกร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ นี่คือโซนที่ดีในการเก็บของ จุดทำกำไร พิจารณาแบ่งขายเมื่อราคาแตะ ห้าหมื่นหกพันหกร้อย ถึง ห้าหมื่นหกพันแปดร้อย บาท จาก Gold Spot ประมาณ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สามพันแปดร้อย ดอลลาร์ จุดตัดขาดทุนหรือ Stop Loss หากหลุดต่ำกว่า ห้าหมื่น บาท ควรพิจารณาตัดขาดทุนเพื่อจำกัดความเสี่ยงครับ จำไว้ว่าการลงทุนตอนนี้เน้นทองแท่งจะได้เปรียบจากค่าเงินบาทที่คาดว่าจะอ่อนค่า สัปดาห์นี้ทองคำยังไปต่อได้ในระยะยาว แต่ต้องระวังการพักฐานระยะสั้นและข่าวสำคัญ เน้นการลงทุนอย่างมีวินัย และบริหารความเสี่ยง โดยการแบ่งไม้เข้าซื้อและตั้ง Stop Loss หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจลงทุนของคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเรา เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตและเทคนิคการลงทุนทองคำครับ